สวัสดีครับวันนี้พบกับคนหัวเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดตับเต่านะครับผม นี่ครับผม ผ่านการทดลองจากห้องแลบอย่างดีเลยนะครับ ดูเชื้อของเขานะครับผม ขาวสีนวลอย่างนี้ครับไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับผมที่เป็นขวดน้ำนะครับผมของผมจะเป็นแบบเมล็ดอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นเชื้อเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับผม มาดูวิธีการลงเชื้อเห็ดตับเต่ากันนะครับผมมานี่คือใต้ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ขุดดินลงไปนิดนึงนะครับผม นี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับผมขุดหลายๆที่เลยนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับผมพอประมาณนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไว้ประมาณสัก 3-4 หลุมนะครับ เราก็แกะเชื้อเห็ดออกมาครับผม อย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โหสวยงามมากครับ ของเจ้าอื่นจะเป็นน้ำนะครับอันนั้นไม่รู้ว่าเกิดดีหรือไม่ดีครับแต่ตัวนี้ สุดยอดเลยครับ เนี่ยเป็นเชื้อแบบนี้เลย ส่วนน้ำนะครับผมน้ำเราจากธรรมชาตินะครับ หรือตักขึ้นมาจากหนองจากห้วยจากบ่อก็ได้นะครับผม เราก็ลงไปอย่างนี้เลยครับ
หยอดลงไปอย่างนี้ผม ใส่ลงไปอย่างนี้ได้เลยครับ นี่จะเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยครับผมเป็นเชื้อก้อนๆอย่างนี้เลยครับผมขาวสวยงามมาก เราจะลงไว้สัก4หลุมครับ
เราก็กบดินเลยนะครับ เอาใบนะครับผมโรยตรงหน้าเขานะครับผม โปกไว้นะครับ จากนั้นเราก็นำน้ำมาลดอีกทีนะครับ ของผมจะใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ ลดให้ชุ่มเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนการลงเห็ดของเรา เราก็มาดูอีกสักอาทิตย์นะครับผม เรียบร้อยครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเห็ดตับเต่านะครับผมเชื้อแบบสูตรเข้มข้นอย่างนี้ครับผมนี่เป็นเม็ดอย่างนี้ครับผมขายอยู่ที่ขวดละ150 บาทนะครับผม2ขวด290 บาทนะครับผม3ขวดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม450 บาทส่งฟรีนะครับผมเก็บเงินปลายทางเลยครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ